สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกุโกะเนาะ วันนี้นะคะก็ มาสวนสาวปานนะคะงึดหลาย เฮ็ดจะได้สาวปานคือเป็นจังซี่ ร่องยางสาวปานนะคะแปลกมากเลย <laughs> โอ้ยปานไอตัวเฮ็ดได้ไดอันนี้นะ ปอดกันเนาะหุย <laughs> อ๋อเนาะค่ะ คือแทนที่จะต่อเนื่องกันไปเลยก็ไม่ต่อนะทุกคนเนี่ย เนี่ยนะคะ ตรงนี้เป็นแถวตรงนี้ใช่ไหม แล้วไปข้างบนอีกนู่นใกล้พ่อแทนนู่น ก็จะแตกเป็นอีกแถวนะคะดูนะทุกคน โอ้โหสาวปาน จัดยังไงงานนี้พ่อแทนถึงกับเกาหัวแล้วนะทุกคน โอ้โหล็อกยางสาวปานทำไมมันคดเคี้ยวเลี้ยวรถแบบนี้ โอ้โห คือตลกแท้ มันมาเห็นอยู่บ่มันเอามาเบิ่งอยู่บ่เจ้ามาไทยนะ
ฮะ
กันกันละงงกันไม่เห็นแล้วกันละงงล็อกยางสะบะเนี่ยเพิ่นคือเป็นอันนี้
นั่น อายกแล้วบ่หันมันคือนั่น
อืม
คือยกแยกไปหันมันโค้งเลี้ยค่อยบอก เนี่ย มันจะตรงหน้านะ อีกมงอีกตรงนึงตัวนั้นนะ
มีไอ้เพิ่นคือมีเอ็ดเทง ชุดไปเลยนะเฮ้ยคือเฮาเอ็ดนะ
พัด ตัว
มันกระเทินบ่ทีมันพอดีกระเทินบ่
นี่พัดมันกว้างตัวนั้นเด้มองหน้านั่นนี่เสียหน้านี่
โอ้ อ่ะไปไปตามนั้นตามที่เขาจัดมา ไปยกยกเช็ดแล้วก็มือกินข้าว นี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าของนะทุกคน แต่ดินสวนของสปานก็โอ้ชุ่มเย็นชุ่มเย็นนะคะฝนเพิ่งมา แต่สวนของแม่พีไปดูแล้วโอ้ยลงนิดเดียวนะทุกคน พอแถนน้องว่าอย่าเพิ่งใจร้อน มันโอเคอยู่หรอมันเปะแห้งอยู่
เลยครับผม
<laughs> ให้ให้ยายก็ซับสน มันก็ต้องตะพุนก็ใหญ่ลงมาเอาใหญ่ตะพุนขึ้นไป
แต่พูดไล่ไปแล้วไปเอาแต่พูดเมื่อ
แมน และตะพีมันยกยังมีหมดเด้ มันยกยังมีหมดเด้สะ
ลงมาก็เขาไม่น่าไล่มาแล้วพูดมันยกเลย
มันไปขี้ไฟเสียได้ กันแล้วมาเห็นแล้วก็จะตลกเลย ตลกสองลองอย่างสปะ
เชิงก็มีเชิง
เนาะ สไลด์โค้ง มันบ่แม่นสไลด์โค้งนะนุ่มเอ้ยมันมันเป็นคนละลองนะนุ่มเอ้ยพัดบางหันพัดอีได้น่ะเนาะ ตลกแท้ตี
เออมันหยับมางี้เดี๋ยวตอนนั้นละ
เอาสรุปแล้วเป็นกี่แถวนี่สี่แถว
แต่ที่นี่ชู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 
คนอัน คนยกร้องก็เกิดสับสนแล้วตีบัดนี้
ปากก็ใหญ่ใจเหมือนมันมาเลยหลง ไอ้เชิงไปเชิงโคตร
ให้เชิงกับให้มันโคตรวะ
เจอสอง
เอามังหันแล้วจงทางไปเลยบ่จงทางขึ้นไปเลยบ่หันน่ะ เอามองทางโค้งอ่ะนะ <laughs> โอ้ กลิ่นปุ๋ยแรงมากทุกคน บังเอานะยาหนาวนี่งามเป็นงาม
แล้วเราเป็นปุ๋ยบอก
เป็นปุ๋ยได้ แต่จักเรายางามอีหรือว่ามันงามมันก็งามยาก็งาม
หญ้าก็หลับพลื่นเห็นเหรอ ต้องเร่งคุมหญ้าให้ทัน
มีเห็นแม่นั่นเสื้อป่านเอ้ยเห็นมันนั่นเสื้อฉีดยาคุมยาจ้างเขามาฉีด
เออไอ้สมคิดเถอะ
เออแม่น นี่เจ้าปุ๊เจ้าเนี่ยมันห้ามมือใด เจ้าปุ๊เนี่ยมือเนี่ยตอนแรกเขามาฉีดเขาเลย
บ่
อือ
แม่นบ่
แม่น ยาคุมยาน่ะ เห็นเจ้ามีคุ้มนะเบิ่งเอาเบคอมันนี่เจ้าน่ะพลืดเลยล่ะนี่น่ะกึ่มควายเลยล่ะ
เออหาพอละให้พูด ใช้ถุงพละวาง
เออจักแล้ว ป้าไอ้ที่เทป่าน
ที่บ่
ที่ฮะแล้วแต่มักฮะ ไม้ล็อกยางค่ะพวกไอ้ที่กระโดด อืม
ทำดีบ่ พอพอเอกทำมีล็อกอย่าง
อืมมันแล้วแต่มักเลยว่า <laughs>
ปุ่นเขาเดือดใหญ่นะคุณ
อืมยายรถยายไว้เขา
จ้าคืนไปเลยแหละ
เพิ่นมาเพิ่นเหลือดีเนี่ยแต่ละมันยายทั้งหมดติ พอจะแจ้งงามรู้เราได้ปุแล้วทางผู้พุ่น พุ่นก็เล่นกายตลอด
ฝนอยู่นั่นน่ะ
อืมอยู่บนกระบุญพอแล้ว
มันก็บุญที่ไม่ได้ทำฝนทำบ้านเฮาเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ได้บ้านห้าเดี๋ยวตกดูได้ฝันเลย
อืมกกตูมนี่ไม่เข้าเราดิ
พวกตุ่มก็ไม่ได้ปีนี้บ้านห้าฝนตกดี
นั่นแหละ
ตกตกเป็นเขตซ้ำนะ เนี่ยทุกคนมาดูกัน ผู้อาทิตย์หนึ่งกับนี่โอ้ยมาเบิ่งกันแตะขยะอยู่ล่ะนี่ อ๋อตรงนี้ทำไว้โค้งเหรอ อืม ตรงนี้นะทุกคน คือ มันเป็นดินกระเทินเนาะ ก็เลยตรงนี้ก็เลย เนี่ย มันเป็นดินกระเทิน หน้าฉากนะของดินมันกระเทินเนาะก็เลยต้องทำแบบนี้ โอ้แสดงว่าตรงนี้พ่อเถนก็จะทำร่องตัดให้นะทุกคน เนี่ยจะถอยทำร่องตัดให้เพราะว่าเอาไว้เลี้ยวเลี้ยวกลับเนาะ ไม่ใช่จงทางนะเนี่ย เนี่ยค่ะพนักงานก็เดี๋ยวมาอีกตามหลัง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเยี่ยมเยียนไร่สาวปาน นะคะตอนนี้เขาก็เคี้ยวขจีเลยนะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ